อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกต ระบุว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลได้ขยายวันเฝ้าระวังความปลอดภัยทางถนนเป็น สิบ วัน ก็คาดว่าจะมีการเดินทางที่หนาแน่น และอาจจะมีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนะครับ สบสจึงเน้นย้ำให้สถานพยาบาลเอกชนทุกแห่งดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินตามนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่หรือว่า UCEP โดยต้องรักษาผู้ป่วยทันทีและไม่เรียกเก็บค่ารักษาภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกครับ ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าโรงพยาบาลต้องใช้ระบบประเมินของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อคัดแยกผู้ป่วย หากผู้ป่วยเข้าข่ายฉุกเฉินวิกฤตหรือว่าสีแดงนะครับก็จะต้องได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ทันทีแต่ถ้าหากว่าไม่เข้าข่ายก็ต้องแจ้งสิทธิ์แล้วก็พูดคุยกับผู้ป่วยหรือญาติครับสำหรับประชาชนที่พบเห็นการปฏิเสธการรักษาหรือว่ามีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถแจ้งที่สายด่วนสบสโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ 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 หรือแจ้งที่สำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดของท่านในวันและเวลาราชการได้เลยครับ